วันที่ 14 เมษายน คริสตศักราช 1912 เรือไททานิกพุ่งชนเข้ากับภูเขาน้ำแข็งและจมลง ใช่ เรารู้เรื่องนี้กันแล้ว แต่ถ้าสมมติว่าครั้งนี้เราใช้น้ำแข็งเพื่อขุดซากเรือขึ้นมาบนบกล่ะ นี่ต้องใช้ตะข่ายลวดเป็นหลายพันเมตรเลยนะ แถมต้องใช้ไนโตรเจนเหลวอีกมากมาย เป้าหมายของเราคือทำให้ไททานิกเหมือนอยู่ในก้อนน้ำแข็งขนาดยักษ์ที่จะทำให้เรือลอยขึ้นเหนือผืนน้ำ การทำเช่นนี้ได้คุณต้องเอาตะข่ายเหล็กมาพันรอบซากเรือซะก่อน แล้วเอาไนโตรเจนเหลวคลุมไว้อีกที ปัญหาแรกที่คุณต้องเผชิญคือการไม่สามารถพันเรือได้รอบลำเต็มๆ คุณต้องรู้วิธีการยกเรือขึ้นมาหน่อยเพื่อเอาตะข่ายไปวางไว้ใต้เรือได้ ลองสมมุติว่าเกิดมีปาฏิหาริย์แล้วคุณทำได้แล้วกันนะ สิ่งที่จะเกิดต่อไปก็คือ คุณต้องขนย้ายถังไนโตรเจนเหลวหลายร้อยถังให้ได้ พอลงไปใต้น้ำแล้วก็เปิดฝาถัง แล้วก็มันเย็นเฉียบเกินไป จนแม้แต่ธารน้ำแข็งในมหาสมุทรแอตแลนติกก็ยังดูร้อนไปเลย จากนั้นไนโตรเจนก็เกิดเป็นฟองฟู่ฟ้ากระจายตัว แล้วแน่นอนว่ามันไม่ได้สร้างน้ำแข็งก้อนมาคลุมตะข่ายเลย เอาล่ะ ลองวิธีใหม่ดู ทีนี้ลองยกเรือไททานิกด้วยการเอาแม่เหล็กขนาดใหญ่ยักษ์มาช่วย การทำอย่างนี้ได้ ต้องหาเรือที่ใหญ่กว่ามา และแม่เหล็กที่มีพลังสุดๆ คุณเอาเคเบิลหนาๆติดเข้ากับแม่เหล็กและหย่อนลงไปที่ก้นทะเล ตัวโปรเจกต์จะส่องสว่างให้เห็นก้นทะเลที่ดำมืดมิด โดยยังพอมองเห็นชิ้นส่วนซากเรือได้อยู่ แม้เหล็กจะลงไปติดเข้ากับส่วนที่เป็นเหล็กชิ้นใหญ่ของเรือ เรือใหญ่ที่พาไปก็ดึงเคเบิลขึ้นมาพร้อมกับแม่เหล็ก แม่เหล็กบางส่วนหลุดออกจากเรือไททานิค เพราะว่าส่วนที่เป็นเหล็กของเรือนั้นมีแนวปะการังและกัลปังหาเกาะอยู่ บางส่วนของซากเรือแตกหลุดออกจากเรือและลอยขึ้นมา แต่พลังของเรือใหญ่ลากนั้นไม่พอ แถมสายเคเบิลบางเส้นก็เกิดขาด ไม่ใช่แค่น้ำหนักของชิ้นส่วนแต่ละชิ้นของไททานิคนะ แรงดันมหาศาลของน้ำยังเป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติงานด้วย เรือที่จมอยู่ไม่สามารถยกขึ้นมาได้ทั้งหมด มันขึ้นมาได้แค่ชิ้นส่วนเล็กๆเท่านั้น ในความเป็นจริงแล้วก็เคยมีความพยายามที่จะยกชิ้นส่วนเรือไททานิคขึ้นมาเหมือนกัน แต่การปฏิบัติงานมูลค่าหลายร้อยล้านบาทนั้นกลับพัง มีการเอาสลิงไนลอนไปยึดไว้กับชิ้นส่วนใหญ่ๆของเรือ ปลายอีกด้านของสลิงที่เชื่อมอยู่กับเครื่องยนต์ดีเซล โดยที่ตอนนั้นพวกเขาใช้เรือดำน้ำขนาดมินิในการปฏิบัติงานทั้งหมด ชิ้นส่วนชิ้นหนึ่งของไททานิคที่หนัก 21 ตันถูกดึงขึ้นมา แต่หนึ่งในเส้นสลิงเกิดขาดเพราะมีแรงดันน้ำมหาศาล แล้วหลังจากนั้นเคเบิลเส้นอื่นๆทีละเส้นก็เริ่มดีดตัวขาดออก ชิ้นส่วนใหญ่ที่ว่านั้นกลับจมดิ่งลงก้นทะเลไปพอมาถึงตอนนี้ผู้ร่วมงานในปฏิบัติการกู้เรือครั้งนั้นเกิดไม่มีอาหารเหลือแล้ว แถมยังอยู่ไกลจากชายฝั่งที่ใกล้ที่สุดอีก พวกเขาก็เลยตัดสินใจว่าจะไม่พยายามเป็นครั้งที่สอง มันมีทั้งหนังสือที่เขียนขึ้นมา และภาพยนตร์เกี่ยวกับเรื่องที่มีคนยกไททานิคขึ้นมาได้ด้วยการใช้อากาศอัด แต่ในความเป็นจริงยังไม่เคยมีใครลองใช้ปฏิบัติการนี้ดูเลย การทำวิธีนี้คุณจะต้องใช้กระบอกสูบอันใหญ่เบิ้มที่มีอากาศอัดอยู่หลายร้อยกระบอก ก่อนอื่นต้องเอามันไปติดตั้งที่ตัวลำเรือไททานิคก่อน แล้วรอให้มันดึงเรือขึ้นมาบนผิวน้ำ แต่ทันทีที่คุณหย่อนกระบอกสูบพวกนั้นลงไปใต้น้ำมันก็เด้งลอยกลับขึ้นมาเหนือน้ำทันที ซึ่งยิ่งทำให้มันซับซ้อนกว่าเดิมอีก คุณต้องยึดกระบอกสูบพวกนี้ไว้ด้วยเคเบิลแล้วลากมันลงไปที่ก้นทะเลด้วยการใช้เรือดำน้ำช่วยหนึ่งลำ หรือให้ดีก็หลายๆลำเลย และเพราะว่ามีแรงดันน้ำสูง กระบอกสูบพวกนี้อาจจะระเบิดออกมาได้ กรณีนี้ กระแสคลื่นจะซัดกระบอกสูบอื่นๆและอาจจะก่ออันตรายได้ นี่ทั้งแพงเกินไปและไม่ปลอดภัยอีกต่างหาก อันที่จริงแล้ว แผนที่ราคาแพงที่สุดและซับซ้อนที่สุดเพื่อจะยกเรือไททานิคขึ้นมานั้น คงจะเป็นหนึ่งในแผนที่นักวิทยาศาสตร์บอกว่า ให้สกัดออกซิเจนและไฮโดรเจนออกมาจากน้ำในมหาสมุทร จากนั้นพวกสารที่สกัดออกมาก็จะไปอยู่ในที่กักเก็บพิเศษ ที่กักเก็บพวกนี้จะติดอยู่กับเรือ และทำให้ไททานิคลอยขึ้นมาสู่ผิวน้ำ ต่อให้คุณสกัดเอาออกซิเจนและไฮโดรเจนออกมาจากน้ำนับล้านตัน น้ำที่เหลือจะมาแทนที่ โดยเครื่องมือที่สามารถกลั่นธาตุแบบนี้ออกมาได้ ก็ราคากว่า 30,000 ล้านบาทเข้าไปแล้ว หรือคุณอาจจะคิดธาตุเคมีขึ้นมาใหม่ ที่จะใช้ปฏิกิริยาลูกโซ่เพื่อกลั่นให้น้ำทั้งหมดบริสุทธิ์ ซึ่งในกรณีนี้ ทั้งโลกมหาสมุทรก็จะไม่มีออกซิเจนที่จำเป็นเหลืออยู่อีกเลย
พวกเขากำลังเดินทางไปยังโลกใหม่ ซึ่งภูเขาน้ำแข็งได้ทำลายความฝันและความหวังทั้งหมดของพวกเขา มันมีทั้งความตื่นตระหนกและน้ำตา รวมถึงคำอำลาที่หัวใจสลาย เช่นเดียวกับแจ็คและโรส พวกเขาอยู่ที่นั่นหรอ มาดูกันว่าคุณรู้เรื่องราวจริงๆของไททานิคดีแค่ไหน เรื่องราวความรักของแจ็คดอสันและโรสเดวิดบุเคเตอร์ได้รับแรงบันดาลใจจากเหตุการณ์จริง คุณคิดว่าไง มันเป็นเรื่องเล่าหรือเรื่องจริงกันแน่ เรื่องราวความรักบนไททานิคที่สะเทือนอารมณ์ที่สุดนั้น แต่งขึ้นโดยผู้เขียนบทและผู้กำกับภาพยนตร์ชื่อดัง เจมส์ คาเมรอน ผู้โดยสารบางคนที่แสดงในภาพยนตร์อ้างอิงจากเรื่องจริง และบังเอิญมีเจดอสันอยู่บนเรือด้วย แต่ชื่อของเขาคือโจเซฟ ไม่ใช่แจ็ค และเขาทำงานเป็นคนตัดถ่านหิน วัตถุที่แพงที่สุดที่สูญหายไปพร้อมกับเรือไททานิคคือภาพวาดของพาโบล ปิกัสโซ คุณคิดยังไงกับเรื่องนี้ มันไม่ใช่เรื่องจริง มันคือสิ่งที่ภาพยนตร์ชื่อดังนั้นสร้างขึ้น สิ่งของที่มีค่าที่สุดที่หายไปพร้อมกับเรือไททานิคน่าจะเป็นภาพวาด มารีโจเซฟ บลอนเดล ที่สร้างขึ้นในปี 1814 สิ่งของมีค่าอื่นๆ บางชิ้นคือไวโอลินที่เป็นของวอลเลซ ฮาร์ตลีย์ นักดนตรีที่ยังยืนกรานว่าจะเล่นดนตรีจนถึงวินาทีสุดท้าย นอกจากนี้ยังมีรถ Renault Type CB Coupe de Ville ปี 1912 ที่ตอนนี้มีราคาหลายล้านดอลลาร์ หนังสือที่เขียนด้วยลายมือโดยโจเซฟ คอนราด เรียงความฉบับพิมพ์ครั้งแรกโดยฟรานซิส เบคอน แกรนด์เปียโน สไตนเวย์ 5 ตัว และแน่นอนว่ายังมีจานและถ้วยจีนราคาแพงอีกจำนวนหนึ่ง รวมถึงเครื่องประดับของผู้โดยสารชั้น First Class เรือไททานิคเป็นเรือโดยสารที่ใหญ่ที่สุดและหรูหราที่สุดในยุคนั้น มันฟังดูเป็นเรื่องจริงสำหรับคุณหรือเปล่า ใช่แล้วมันเป็นเรื่องจริง ในเดือนเมษายน 1912 เรือไททานิคเป็นเรือที่ใหญ่ที่สุดที่เคยสร้างมา มีความยาวถึง 270 เมตร และจุผู้โดยสารได้สูงสุด 2,435 คน มันดูไม่มากเมื่อเทียบกับเรือสำราญที่ใหญ่ที่สุดในปัจจุบันอย่าง Symphony of the Sea มันยาวกว่าไททานิคเพียงเล็กน้อย แต่จุจำนวนผู้โดยสารได้มากกว่าถึง 2 เท่า และใช่ไม่มีเรือสำราญอื่นใดที่สามารถเอาชนะไททานิคในแง่ของความหรูหราได้จนถึงทุกวันนี้ มันมีมูลค่ามากกว่า 200,000 ล้านเหรียญเมื่อเทียบเป็นเงินในปัจจุบัน แถมตั๋วก็แพงมากด้วย <laughs> ตั๋วชั้น First Class เนี่ยมีราคาตั้งแต่ 1,700 ดอลลาร์ในปัจจุบันสำหรับห้องนอนธรรมดา ไปจนถึง 50,000 ดอลลาร์สำหรับ1ใน2ของห้อง Suite Parlor ตั๋วชั้น 2 ราคา 700 ดอลลาร์ ในขณะที่ผู้โดยสารชั้น 3 ต้องจ่ายเงินระหว่าง 170 ถึง 460 ดอลลาร์ ผู้โดยสารส่วนใหญ่ของเรือที่ไม่มีวันจม สามารถเอาชีวิตรอดได้จริงหรือไม่ น่าเศร้าที่มันไม่จริง มีเพียง 37% ของผู้โดยสารทั้งหมดเท่านั้นที่รอดชีวิตจากหายนะของเรือไททานิค โดยแบ่งเป็นผู้โดยสารชั้น 1 ประมาณ 61% ผู้โดยสารชั้น 2 42% และผู้โดยสารชั้น 3 24% ที่รอดชีวิตมาได้ เรือไททานิคกำลังแล่นผ่านสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาตอนที่มีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้น และนั่นอาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไมมันถึงจม คุณคิดว่าไง เป็นเรื่องจริงไหม มันไม่ใช่เรื่องจริง 100% เรือไททานิคไม่เคยเข้าใกล้สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเลยแม้แต่น้อย เรือจมลงประมาณ 645 กิโลเมตรทางใต้ของนิวฟาวน์แลนด์ ซึ่งเป็นระยะทางไกลมากไปทางเหนือของเบอร์มิวดา ซึ่งเป็นพื้นที่ที่โด่งดังในเรื่องที่เรือและเครื่องบินหายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอย ดวงจันทร์เป็นตัวการของหายนะของไททานิคจริงหรือเปล่า ข้อนี้จริงเลย ดวงจันทร์ส่งผลกระทบต่อกระแสน้ำบนโลกเป็นอย่างมาก ยิ่งดวงจันทร์อยู่ใกล้โลกมากเท่าไหร่ กระแสน้ำก็จะยิ่งแรงขึ้น เนื่องจากแรงโน้มถ่วงที่เพิ่มขึ้นของดาวบริวารของเรา ย้อนกลับไปในปี 1912 ดวงจันทร์อยู่ใกล้มากจนทำให้ธารน้ำแข็งหลายแห่งในกรีนแลนด์แตกออกจากกัน น้ำแข็งก้อนใหญ่ที่แตกออกจากธารน้ำแข็งเริ่มลอยไปทางใต้ เหตุการณ์ซูเปอร์มูนเกิดขึ้นเพียง 6 นาทีหลังจากน้ำเกิด ซึ่งเป็นการเรียงตัวของดวงจันทร์ ดวงอาทิตย์ และโลกที่ทำให้แรงโน้มถ่วงรวมกันถึงจุดสูงสุดเดือนละ2 ครั้ง และวันก่อนหน้านั้น โลกของเราเข้าใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุดในปีนั้น ซึ่งทำให้แรงโน้มถ่วงรุนแรงขึ้น การผสมผสานกันของเหตุการณ์นี้ทำให้เกิดเงื่อนไขที่สมบูรณ์แบบสำหรับการเกิดกระแสน้ำที่ทรงพลังที่สุดในประวัติศาสตร์ ภูเขาน้ำแข็งที่แตกออกจากธารน้ำแข็งในกรีนแลนด์ลอยไปสู่น่านน้ำชายฝั่งของลาบราดอร์และนิวฟาวน์แลนด์ ซึ่งพวกมันมักจะติด หากต้องการไปต่อ พวกมันจำเป็นต้องละลายและเบาลง หรือจับกระแสน้ำที่จะพาพวกมันไปต่อ ในปี 1912 กระแสน้ำสูงที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ ดังนั้นพวกมันจึงเปลี่ยนเส้นทางเดินเรือหลายเส้นทางลงใต้ เนื่องจากภูเขาน้ำแข็งจำนวนมาก แต่ไม่ใช่กับไททานิคแน่ๆ เพราะพวกเขาเชื่อว่ามันเป็นเรือที่ไม่มีวันจม เรือไททานิคใช้เวลา 4 ชั่วโมง 40 นาทีในการจม คุณคิดว่าไงล่ะ เป็นเรื่องไม่จริงเลย และถ้าคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรือไททานิค คุณจะรู้แน่นอนว่ามันคือ 2 ชั่วโมง 40 นาที ซึ่งมันก็ช้าพอทำให้เรือเกิดความเสียหายจากภูเขาน้ำแข็ง ต้องขอบคุณการสร้างเรือที่ไม่ได้ทำให้มันจมเร็วกว่านี้ มีช่องกันน้ำ 16 ช่องที่ส่วนล่างของเรือ พวกมันทำงานเหมือนเส้นชีวิต เมื่อภูเขาน้ำแข็งชนเข้ากับตัวเรือ มันสร้างความเสียหายไป 6 ห้อง เรือไททานิคจะยังคงลอยอยู่ได้ก็ต่อเมื่อห้อง 4 ห้องได้รับความเสียหาย น้ำเต็ม 6 ห้องแรกภายใน 1 ชั่วโมง ในช่วงเวลานี้เรือเอียงไปทางด้านขวาเล็กน้อย จากนั้นน้ำเริ่มเข้าท่วมห้องที่ 7 ในตอนที่ 6 ห้องมีน้ำเข้ามาเต็มแล้ว และในช่วงเวลานั้นอัตราการจม
คุณเดาได้ไหมว่ามีทฤษฎีเกี่ยวกับการจมของไททานิคมากแค่ไหน ใช่ เยอะมากเลย รวมถึงทฤษฎีของผมเองที่ผมจะมาแบ่งปันกับคุณในวันนี้ จากนั้นคุณก็ตัดสินใจได้ว่าทฤษฎีไหนที่คุณคิดว่าใช่ที่สุด ทฤษฎีแรกของเหตุการณ์ก็คือ ทฤษฎีชิ้นเดียว มันง่ายมาก และโดยพื้นฐานแล้วอ้างว่าการจมเกิดขึ้นโดยไม่มีการแตกหัก 2:15 น.เรือชนกับภูเขาน้ำแข็ง 2:18 น.ไฟดับลง เรือทำมุม 45 องศา จากนั้นก็เริ่มดิ่งลงสู่ความลึกของมหาสมุทรอย่างรวดเร็ว 2:20 น.แค่ 3 นาทีต่อมา เรือ RMS Titanic ก็จมหายไปใต้พื้นผิวมหาสมุทรโดยสมบูรณ์ เรือไม่ได้แตกหัก แค่จมลงไปทั้งลำ แน่นอนว่ามันเป็นไปไม่ได้ ในเดือนเมษายน 1912 เรือไททานิคไม่เพียงแต่เป็นเรือที่ใหญ่ที่สุดในโลกเท่านั้น แต่ยังเป็นเรือที่ใหญ่ที่สุดที่เคยสร้างมาอีกด้วย ยากที่จะเชื่อว่าเรือที่หนักขนาดนี้จะจมโดยที่ไม่แตกหักได้ ก็แค่มันเป็นไปไม่ได้เลย แต่ก็นะ คุณตำหนิคนคิดทฤษฎีไม่ได้ ก่อนที่เราจะพบซากเรือก็ไม่มีทฤษฎีอื่นแล้ว เดี๋ยวก่อน หรือมีกันนะ วันรุ่งขึ้นหลังจากเกิดภัยพิบัติ ผู้รอดชีวิตให้สัมภาษณ์ พวกเขาพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้น และบางคนก็อ้างว่าเรือแตกเป็นสองท่อนเมื่อถูกน้ำท่วม ตัวอย่างเช่น แจ็คเทเยอร์ เด็กหนุ่มวัย 17 ปี กล่าวถึงเหตุการณ์ขณะกำลังจมที่เขาจำได้ และ LD สกิสมอนก็วาดภาพร่างตามคำอธิบายของเขา ภาพแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าเรือหักครึ่ง แต่ไม่มีใครเชื่อแจ็ค พยานคนอื่นๆก็ไม่มีหลักฐาน เพราะงั้นจึงไม่ค่อยมีใครเชื่อคำกล่าวอ้างของพวกเขา แต่ในปี 1985 สิ่งต่างๆก็เปลี่ยนไป นั่นคือตอนที่โรเบิร์ต บัลลาร์ดพบซากเรือไททานิกในส่วนลึกของมหาสมุทร เมื่อผู้คนเห็นซากเรือก็เห็นได้ชัดเจนว่าแจ็คและผู้รอดชีวิตคนอื่นๆพูดถูก เรือไททานิคหักเป็นสองท่อนเมื่อจมลง ถึงเวลาแล้วสำหรับทฤษฎีใหม่ 2:15 น.กระดูกงูแตก กราบขวาเรือเอนและตัวเรือก็เอนเอียง 2:17 น.ส่วนห้องครัวแตกออก หอคอยเอนลงทันทีภายใต้น้ำหนักของมันเอง ไฟดับลง ท้ายเรือชี้ฟ้า หัวเรือหักแล้วเริ่มจม ท้ายเรือแทบจะยึดอยู่กับกราบขวาของโครงสร้างส่วนเสริมท้ายเรือไม่อยู่ ส่วนท้ายเรือก็ค่อยๆจมลงอีกครั้ง มันลอยขึ้นเป็นครั้งสุดท้ายและหมุนเป็นครึ่งวงกลมขณะที่มันจมลง ฟังดูน่าเชื่อทีเดียวใช่ไหมล่ะ แต่ผู้คนเริ่มพบช่องโหว่ในทฤษฎีนี้ ตัวอย่างเช่น เรือไททานิคเป็นชิ้นเดียวกันอยู่ในมุมสูงแบบนี้ไม่ได้แน่ การแตกหักจะต้องเริ่มต้นเร็วกว่านี้มาก นี่หมายความว่ายังต้องทำการวิจัยและคาดเดากันต่อไปอีกมาก เพราะงั้นผู้คนจึงเริ่มคิดสถานการณ์ที่เป็นไปได้ของตนเอง มาดูทฤษฎีที่ไม่มีใครชอบกันไหม ตามทฤษฎีแตกหักแรก เรือไททานิคทำมุมสูง และน้ำหนักของท้ายเรือก็ไม่มีที่รองรับทำให้เรือแตกจากบนลงล่าง แต่มันเป็นไปไม่ได้ตามหลักฟิสิกส์ มีทฤษฎีอื่นอีกไหม ในปี 2006 โรเจอร์ลอง สถาปนิกกองทัพเรือตัดสินใจค้นคว้าสิ่งที่เรียกว่าทฤษฎีวี 2:17 น.การแตกหักเริ่มต้นที่มุมตื้นอย่างน้อยถึง 11 องศา โครงสร้างส่วนบนพังแล้วเริ่มแตกร้าว ในขณะนี้มีแค่ฐานคู่ด้านล่างเท่านั้นที่ยึดเรือไททานิกไว้ด้วยกัน แต่มันเริ่มเอนภายใต้ความกดดันที่ทำให้เรือพัง น้ำไหลผ่านรอยแตก มันเพิ่มน้ำหนักระหว่างสองส่วนทำให้เรือไททานิกเอนไปทางอื่นและทำให้มีรูปร่างคล้ายกับตัวอักษร V ชั้นบนพังแหลกและงอเข้าหากัน หัวเรืออยู่ด้านล่าง และท้ายเรือจะจมลงท้ายสุด ทฤษฎีนี้ถูกหักล้างหลายครั้งแล้ว โรเจอร์ลองเชื่อเช่นนั้น เพราะขอบที่หักของชั้นบนในส่วนหัวเรือของเรือไททานิกนั้นแหลกและเละละเอียดทั้งหมด แต่เราได้เรียนรู้ว่ามันเกิดขึ้นเนื่องจากสิ่งที่เรียกว่าการระเบิดของไฮดรอลิก ซึ่งเป็นแรงของน้ำที่กระแทกเข้ากับดาดฟ้าในขณะที่เรือไททานิกกระแทกพื้นมหาสมุทร ทฤษฎี V break อีกทฤษฎีระบุว่าท้ายเรือโผล่ขึ้นมาจากน้ำหลังจากหัก ทฤษฎีนี้ส่วนใหญ่มาจากอดีตผู้คลั่งไคล้เรือไททานิคคนหนึ่ง แต่ทฤษฎีนี้ไม่เพียงแต่ได้รับการพิสูจน์ว่าเป็นไปไม่ได้เท่านั้น เนื่องจากมวลอันน่าเหลือเชื่อของท้ายเรือ มันยังได้รับแรงบันดาลใจจากข้อมูลที่ไม่ถูกต้องอีกด้วย จำแจ็คเทเยอร์ได้ไหม มันมาจากภาพร่างของเขาและคำพูดของผู้โดยสารหลายคน แต่ความจริงก็คือไม่มีใครเคยเห็นเรือไททานิคจมแบบนี้มาก่อน แจ็คเองก็เคยให้สัมภาษณ์ว่าภาพร่างไม่เหมือนกับสิ่งที่เขาเห็นจริงๆเลย มันวาดโดยผู้โดยสารบนคาร์พาเทียซึ่งเป็นเรือที่ได้รับสัญญาณขอความช่วยเหลือจากไททานิคและเข้ามาช่วยเหลือ ซึ่งใช้เป็นหลักฐานไม่ได้ เมื่อเรารู้เรื่องนี้แล้ว เรามาดูทฤษฎีที่คนส่วนใหญ่เชื่อกัน ใครจะไม่เคยดูหนังในตำนานเรื่องไททานิกบ้าง มันกลายเป็นหนังเด่นในพิธีมอบรางวัลออสการ์ครั้งที่ 70 ได้รับเสนอชื่อและได้รางวัล แล้วก็สมควรได้รับด้วย แต่คุณรู้ไหมว่าเจมส์คาเมรอนสนใจเรือไททานิกมาหลายปีและศึกษาประวัติของเรือ หนังสือและงานวิจัยของเขามีรายละเอียดมาก และเขาก็ยังมีเหตุการณ์ในเวอร์ชันของเขาเองอีกด้วย เรียกว่าทฤษฎี banana split และนี่คือสิ่งที่คุณเห็นในภาพยนตร์ มันเป็นแบบนี้ เรือไททานิกทำมุม 23 องศาและหักไปจนถึงกระดูกงู ด้านล่างสองชั้นทำหน้าที่เป็นบานพับเมื่อท้ายเรือจม เมื่อฐานสองชั้นพัง หัวเรือและท้ายเรือก็แยกออกจากกัน ท้ายเรือเริ่มจมดิ่งในแนวตั้ง จากนั้นเริ่มดำดิ่งลงสู่ใต้น้ำ ทฤษฎีนี้เป็นทฤษฎีที่ถูกต้องตามหลักวิทยาศาสตร์ที่สุด พอๆกับทฤษฎีของรอยเมนกอต เดี๋ยวนะ ใครคือรอยเมนกอตล่ะ รอยเมนกอตเป็นวิศวกรที่ได้คิดค้นทฤษฎีที่น่าเชื่อถือที่สุดในขณะนั้น 2:17 น.ไฟดับบนไททานิกขณะเรือทำมุม 20-23 องศา ทันใดนั้น เรือก็หักเป็นสองท่อนแถวแถวปล่องที่ 3 มันทำให้ท้ายเรือจมลงไปในน้ำ กระดูกงูพังก่อน กลางลำและลำเรือส่วนล่างถูกกระแทกและแตกออกจากกัน น้ำซัดเข้ามาที่หัวเรือและท้ายเรือผ่านรอยแตกขนาดใหญ่ ทำให้ส่วนหัวเรือจมอยู่ใต้คลื่น ท้ายเรือยกขึ้นเป็นมุม 70-90 องศา แล้วก็จมลงเช่นกัน ทฤษฎีนี้ดูเหมือนจะเข้าท่าที่สุด แต่มันก็ค่อนข้างขัดแย้ง ผู้รอดชีวิตที่เห็นการแตกระบุว่า ท้ายเรือเอนไปและหัวเรือจมหายไปอย่างสิ้นเชิง แต่ทฤษฎีของเมนกอตขัดแย้งกับข้อความดังกล่าว ในขณะที่ทฤษฎีของเจมส์คาเมรอนมีเรื่องนี้อยู่ด้วย คุณคิดอย่างที่ผมคิดไหม ผมว่าความจริงจะต้องอยู่ตรงกลางแน่ๆ ตามที่ได้สัญญาไว้ ผมจะนำเสนอเหตุการณ์ในเวอร์ชันของผมบ้าง มันไม่ใช่ทฤษฎีของผมจริงๆหรอก มันเป็นเหมือนการผสมผสานระหว่างทฤษฎีของรอยเมนกอตกับเจมส์คาเมรอน ผมเชื่อว่าเจมส์คาเมรอนพูดถูกเกี่ยวกับการแตก 2:17 น.เรืออยู่ในมุมสูง ไฟดับลง จากนั้นก็หักเป็นสองท่อน ท้ายเรือจม ฐานสองชั้นยังคงติดอยู่กับท้ายเรือประมาณ1 นาที เมื่อฐานสองชั้นพัง ทั้งสองส่วนก็แยกออกจากกันและท้ายเรือก็จมลงไป จากนั้นอย่างที่เมนกอดพูด ท้ายเรือยกขึ้นในมุมสูง จากนั้นมันก็จะเริ่มจมลงในแนวดิ่ง มันอาจจะเกิดขึ้นจริงเพราะผู้รอดชีวิตระบุว่า เขาได้เห็นการหักอย่างสมบูรณ์ ซึ่งหมายความว่ามันจะต้องเห็นได้ชัดและพวกเขายังเห็นท้ายเรือค้างอยู่ในอากาศแนวดิ่งเป็นเวลานานพอ อาจจะไม่กี่นาทีก่อนที่จะหายไป แต่ทั้งหมดนี้ก็เป็นแค่การคาดเดาเท่านั้น ไม่ว่าเรือไททานิกจะแตกและจมลงอย่างไร มันก็ถือเป็นโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ มันเป็นเวลา 110 ปีแล้วที่เรือไททานิคชนเข้ากับภูเขาน้ำแข็งและจมลง คุณรู้ไหมว่าในปี 2022 บริษัท Blue Star Line กำลังดำเนินการสร้างเรือไททานิคจำลองให้เสร็จสิ้น และตั้งชื่อว่าเรือไททานิค 2 เรือลำนี้จะถูกส่งแล่นไปตามเส้นทางเดียวกันกับผู้โดยสาร 2,400 คน หวังว่าทุกอย่างจะเป็นไปได้ด้วยดีสำหรับพวกเขานะ